วันนี้อาจารย์มา ทบทวนแล้วก็มาสอนวิธีการอธิษฐานจิตสำหรับผู้ที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนนะในชุด ที่จะเป็นเทียนโชคลาภ จุดบ่ายสองตรงวันหวยออกหรือฤกษ์งามยามดีต่างๆที่พวกเราปรารถนาเพราะว่าบางคน ขอจุดพิเศษนอกรอบคนเดียวก็ได้นะ แต่วันนี้ ถือว่าทุกคนที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนโชคลาภในวันหวยออกอาจารย์มา บอก เคล็ดลับการอธิษฐานจิตเอาไว้ เวลาที่เราส่งชื่อสกุลมาเริ่มจากคนที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียน ผีพนัน108ซึ่งเป็นเทียนที่ใช้อธิษฐานจิตทั่วไป ตอนบ่ายสองตรงเนี่ย ตอนที่อาจารย์จุดเทียนโชคลาภเนี่ยสดๆอยู่ที่มหามนตราเนี่ยเราจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่บางคนบอกทำงานอยู่ต้องหยุดทำงานไหมไม่ต้อง แค่ในใจเราอ่ะนึกอธิษฐานจิตให้ดีคือ มือก็ทำงานไป แต่ในใจนึกเลยนะว่าสาธุสาธุ ด้วยบารมีด้วยสัจจะบารมีที่ข้าพเจ้าได้สั่งสมมานับภพนับชาติไม่ถ้วนการที่ข้าพเจ้าได้ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนผีพนัน108นี้ขอข้าพเจ้าได้โชคได้ลาภ อันมีตามสมควรอันนี้คือคำอธิษฐานจิตสำหรับเทียน108ผีพนัน108นะ ส่วนใคร ที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนสิริมงคล เทียนสิริมงคลเนี่ย108เนี่ยอธิษฐานจิตดังนี้สาธุ ด้วยบุญบารมีที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาขอให้ข้าพเจ้าเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละ ให้ได้ทุกสิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาเป็นการอธิษฐานจิตทั่วๆไปในเรื่องทั่วๆไป ต่อมาใครที่บอกว่า เป็นเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคเวลาอธิษฐานจิตนะ สาธุสาธุได้บุญบารมีที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาและข้าพเจ้าได้ส่งชื่อสกุลมาอธิษฐานจิต ต่อหน้าองค์เทพนั้น ขอเทียนสะเดาะเคราะห์ต่อชะตารับโชคทำให้ เคราะห์ร้ายหายไป ขอให้ข้าพเจ้าดำเนินชีวิตอยู่ได้อย่างอยู่รอดปลอดภัย และขอให้มีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตก็จะได้ ทั้ง3แบบคือเคราะห์ร้ายหายไป นั้นดำเนินชีวิตอยู่รอดปลอดภัยแล้วก็เรื่องของโชคลาภด้วย ใครที่ส่งชื่อสกุลมาจุดเทียนเวสสุวรรณพลิกชีวิต ให้อธิษฐานจิตตรงนี้สาธุข้าแต่บุญบารมีแลองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ข้าพเจ้าได้ตั้งใจส่งชื่อสกุลมาสักการะบูชาท่านนั้นขอท่านโปรดอำนวยอวยพรให้ข้าพเจ้านะตามเทียนเลยนะ1ให้ข้าพเจ้า ได้ทรัพย์สินเงินทองจากทุกทาง 2. ให้ข้าพเจ้าได้ทรัพย์สินเงินทองจากโชคลาภ 3. ให้ข้าพเจ้าได้มีวาสนา ได้สิ่งที่ข้าพเจ้าปรารถนาทุกประการ ต่อมาใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคแบบสุดๆมา เริ่มแรงแล้วนะเวลาอธิษฐานจิตนะนี่คือเทียนผีพนันเต็มสูตร เจ้าชื่อสกุลของเราอ่ะมาใส่ในไส้เทียนเป็นเทียนที่ว่าเต็มสูตรสุดๆเกี่ยวกับการพนัน สาธุสาธุด้วยพลังบุญบารมีที่ข้าพเจ้าสั่งสมมาแล ชื่อสกุลของข้าพเจ้าที่ได้ล้อมด้วยอักขระยันต์เรียกทรัพย์รับโชคทางการเสี่ยงโชคผีพนันเต็มสูตรนี้ ขอให้ข้าพเจ้าได้พลังท่วมท้นในการที่จะเอาชนะเกมชนะการพนันขอให้ข้าพเจ้าได้เลขเข้าเป้านะขอให้การเสี่ยงโชคสำเร็จเป็นอัศจรรย์อันนี้คือเทียนผีพนันเต็มสูตรนะใครส่งชื่อมาแบบนี้ก็อธิษฐานจิตแบบนี้ ต่อมาเป็นเทียนระดับสูงมี2แบบ แบบแรก เรียกว่า เทียนราหูโคตรเศรษฐีเทียนราหูโคตรเศรษฐีนั้น เวลาอธิษฐานจิตนะ อธิษฐานจิตว่าด้วยบุญบารมีที่สั่งสมมา และเทพราหูผู้ซึ่งพลิกชีวิตบันดาลทรัพย์บันดาลโชคเป็นอัศจรรย์ขอท่านบันดาลให้เลขให้โชคของข้าพเจ้านั้นเข้าเป้าสำเร็จเป็นอัศจรรย์ได้เงินท่วมท้นเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำเวลาที่ขอท่านนะขอแบบนี้ ส่วนใครที่ทราบดีว่าอาจารย์จะจุดเทียนต่อองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณ และท่านบันดาลทรัพย์สูงสุด เวลาที่ส่งชื่อสกุลจุดเทียนเวสสุวรรณเจ้าทรัพย์แบบนี้ให้ฐานจิตบอกท่านเลยสาธุข้าแต่ท่านท้าวเวสสุวรรณผู้บันดาลเงินโชคลาภเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำ ขอครั้งนี้วันนี้งวดนี้ปลดหนี้ปลดสิน ขอให้ข้าพเจ้าได้มีเงินอีกก้อนมาปลดหนี้อีกก้อนมาตั้งตัวขอให้ข้าพเจ้าเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เงินก้อนใหญ่ที่สุดเท่าที่วาสนาชะตาจะพึงมีได้ให้ขอท่านแบบนั้นนี่คือเคล็ดลับการอธิษฐานจิตสำหรับผู้ที่ส่งชื่อสกุลเข้ามาจุดเทียนนะแล้วพบกันนะในวันหวยออกบ่ายสองตรงส่วนใครที่บอกว่าไม่ต้องรอวันหวยออกอยากจุดเทียนเป็นพิเศษ ก็แจ้งนอกรอบมาได้ทุกวันขอให้ทุกคนที่รู้เคล็ดลับนี้ส่งชื่อสกุลมาแล้วอธิษฐานจิตให้ตรงเวลาบ่ายสองตรงใครที่มาได้ไม่ตรงเวลาเนี่ยก็เข้าไปดูในเทปนะแล้วก็อธิษฐานจิตตามได้เสมอขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันสวัสดี